ดังไฟจี่ข้าวครับมื้อนี้หน้าหนาว โต้ลมหนาวพี่น้องได้ดังไฟจี่ข้าว นี่ครับข้าวเพิ่นสิไปจี่เตรียมไว้แล้ว มื้อนี้สิจี่ข้าวกินพี่น้อง มันสิลุกแฮงเอาขี้เถ้าใส่ จี่ข้าวหน้าหนาวพี่น้อง อ้าวจี่แล้วบาดนี้วางลงไปหนึ่งก้อน อ้าวใส่เกลือพี่น้องเพิ่นโรยเกลือก่อน
อืม
เพิ่นสิใส่ไข่พร้อมเด้นี่เพิ่นว่าใส่ไข่ใส่เกลือพี่น้องโอ้ยความเค็มบ่อยากเว้าข้อยมักคัก มาใส่พี่น้องบาดนี้เป็นสองก้อนเต็มเตาแล้วครับนี่ นี่ไข่พี่น้องไข่ใส่ซอสเตรียมไว้เพิ่นสิใส่ ข้าวจี่มื้อนี้พี่น้อง โอ้เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเป็นตากินแล้วเริ่มเหลืองแล้ว อีกหน่อยเพิ่นสิใส่ไข่เด้อบาดนี่
โอ้ยหอมฉุยหอมฉุย
โอ้เพิ่นใส่ไข่แล้วพี่น้อง ใส่คาจานจั่งซั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออใส่ข้าวจานเลย
ฮ้วยอิหยังวะ เอ้า ฮ้อนมือบ่บาดนี้ โอ้บ่บ่แม่นทาเด้อไปเกือกคักๆพี่น้องเอ้ย
คนหน่อยเกือบตุ่ม
<laughs> ป๊าดใส่ไข่แหมสูตรใหม่ เอาข้าวลงไปเกือกก็เลยว่าซั้นแหม อ้าวพี่น้องใส่ไข่แล้ว <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บคือเพิ่นเหลืองเหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่บาดนี้ โอ้มันเหลืองอุ่ยหุ่ยเลย โอ้เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยวะ เอ้าพี่น้องทาไข่แล้วบาดนี้เป็นจั่งใด
เอ๊ะ
เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยบาดนี้
เป็นกันไหม
โอ้ นี่ใส่รอบสองแล้วบ่หั้นน่ะ
รอบสองครับ
ป๊าดจนเบิดจานว่าไข่วะ ใส่รอบสองแล้วพี่น้อง ใส่จนไข่เบิดจานวะ แต่มันก็เหลืองเป็นตาแซ่บของเขาอยู่เดะล่ะ เหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่ซั่นน่ะบาดวะ น่ะ เทใส่แล้วบาดนี้ เบิดจานบาดเนาะ เออ มาพี่น้องกินข้าวจี่หน้าหนาวนำกันบาดนี้ โอ้ เพิ่นจี่แล้วพี่น้องเพิ่นมาเสื่องไว้ในกล่องข้าว ย้านคนกินนำเพิ่นว่า อ๋อมาแล้วครับคนแรก อดีตปลัด <laughs> กินข้าวจี่แล้วบาดนี้พี่น้องโอ้เป่าก่อนมันร้อน กินกับหยังนี่แจ่ว
เออ
ปลาแดกบอง
อืม
โอ้ของแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม คุยพี่น้อง โอ้
อื้อหือ
แซ่บขนาด หอมไข่ดีเนาะ
อืม
หอมไข่ดีแฮงมาเจอปลาแดกนี่แฮ่งแซ่บหนักเข้าไปอีก อิหยังนั่น ปลาร้าสับ ปลาร้าสับแจ่วบองเจอปลาร้าสับเข้าไปบาดนี่ โอ้ แจ่วบองเจอปลาร้าสับพี่น้อง ความแซ่บบังเกิดขึ้นแล้ว อืม เอาพี่น้องมา ข้าวจี่หน้าหนาว ปลาแดกบองปลาร้าสับโอ้โหแจ่วบอง ปลาร้าสับเออความแซ่บ จ้ำเนาะพี่น้องจ้ำ โอ้หอมหอมดีพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆอยู่ อืมคุยเออ เอามาพี่น้องแซ่บๆกินข้าวจี่
โยเกิร์ตไปเอาให้พี่
อ้าว คนปิ้งมากินแล้วพี่น้อง เพิ่นนี่มักคักยอมลงทุนดังไฟพี่น้อง จี่ข้าวกินยามมื้อแลงโอ้ย
นี่เราทอดเนาะ
เออ
เขาก็ขนาดเลย มือจีตาก
<laughs> เออ
ข้าวหอมไป
แซ่บขนาดโอ้โหเพิ่นได้กินข้าวจี่หัวเตอะหัวเติน อ้าวเปิดเบิ่งอีกไผสิลักบ่
เอาหวนไว้ไว้ถ้าอุ่นมือ
หึ
นะคะเอาให้พี่ข้าวหอม
ยังสิจี่อีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มื้อเช้า
มื้ออื่นเช้า โอ้ เบิ่งนะพี่น้อง
เบิ่งตอนต่อไปพี่น้องมื้อเช้าครับ
เออ เบิ่งตอนต่อไปมื้ออื่นเช้าสิจี่อีกว่าซั่น โอ้